โค้กอะเอาโค้ก
เฮ้ยอย่าพูดสิเดี๋ยวลูกรู้
อิจิโร่จัง เอาน้ำไป มากินได้ไหมฮะ
อะไร อันไหนบอกว่าอยากจะผอมไง
พอมาได้ กินคนเดียวอันตราย
กิน
ยังไงก็หมดตึงอ่ะ
คนเดียวอันตราย
ต้องกินด้วยกับคนละครึ่งอ่ะ
ก็เลย มาแบ่งคนละครึ่ง
เราก็จะเป็นไม่เป็นเบาหวานเนาะ
ทำไมพ่อชอบแกะแบบนี้อ่ะ
ยังไงก็กินหมด
โอ้โหชอบฉีก ดูอยากผอมแต่ก็ มากินขนมเลยมาหาตัวช่วยให้แม่กินคนละครึ่ง มาแล้วตัวช่วยอ่ะ
อ่ะ これダメだこれ。ポテトチップは。
มาแล้วตัวช่วยอ่ะ
のーちゃんまだ赤ちゃんだからダメこれは。うん、うまいうまい。ペッペッペッ。こうやってペッペッ。ペッマーกเนี่ย
พี่จิกินไหม
เนี่ยเป็ดเป็ด
เนี่ยภาพพี่จิมาแล้วยังไวเลย เนี่ยชอบแกะอย่างนี้เนาะให้มันแบบว่าท้องป่องดูค่ะ อ้าวใหญ่เลยเหรอ พี่จิ พี่จิอยู่ไหนกินไหม นี่แล้วมา พี่จิมาแล้ว มาแล้วค่ะ อ้าว <laughs> หนูอาจจะป้อนพี่จิ นั่งลงอ่ะสุวรีก่อนสุวรี อ่ะสะกิดแม่หน่อย ขาสะกิดหน่อยสะกิดหน่อย ขอมือหน่อย <laughs> พี่จิก็อยากกิน
โอ้นอจังก็กินครึ่งหนึ่งอ่ะ คอมโปละมั้ง จัง 食べたでしょ
แม่กินมั่งนี่ อ้ำนะ ไหนป้อนป้าป๋าหน่อยนี่ อ่ะป้อนป้าป๋าหน่อย
อ๋อ
เอาพี่จิอ่ะป้อนพี่จิ
โอ
โอ้
้
ยใจดีจังเลย
ใจดี 優しいね、麺はね。でも一郎はもういいよ。
เอาแม่กินอีกแม่กินอีก
一郎ちゃんも食べたらダメだよ。ピチがパン、うん。
โนอาบอกจะเข้าปากดูแล้ว แม่มาขอได้ ตกแล้ว นี่โนอาแม่ทำปากเป็ดให้ดูเนี่ย นี่เหมือนเป็ดไหมโนอาเหมือนเป็ดไหม อือหือ พี่จีนะนะแย่งของน้องแล้ว
อืม あ、あ、
<laughs> นี่ขนมอะไรเนี่ย คาราบี้
カルビ。
ของคาราบี้อร่อยเนาะถ้าเป็นพวก
コンソメパンチ。
ยี่ห้อคาราบี้อะค่ะ ถ้าเป็นพวกมันฝรั่งทอดนะ อร่อยดี แต่ถ้าเพื่อนๆที่มีมันฝรั่งเยอะอยากจะทำเองอะทำได้นะแหม่มมีคลิปวิธีทำค่ะ ทำได้ไม่ยากหรอก เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะเผื่อลองทำกัน
なあめんもういい、食べたからいいよね、もうね。あとはポー食べちゃってもいい？のちゃんもういいでしょ、もう。赤ちゃんこんなのばっか食べてると、おバカさんになっちゃうよ。
พอแล้วเนาะหน่อยจังพอแล้วเนาะ
わかる？ね。
ไปเอาน้ำให้หน่อยสิไป
のちゃんお水持ってきて。お水。
พ่อกินอันนี้แล้วมันก็อยากจะกินน้ำที่กระป๋องแดงๆอ่ะเนาะ
เอามา อิจิโร่
<laughs>
โกะเอาโก
เฮ้ยอย่าพูดสิเดี๋ยวลูกรู้
อิจิโร่จัง เอาน้ำไป